ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ QJMOTOR ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น FORT สี่ร้อย Big Scooter เครื่องยนต์สูบเดียว สี่ร้อย ซีซี ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดกำลังเตรียมแผนที่จะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ก่อนหน้านี้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ QJMOTOR ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทย โดยมีนักธุรกิจชาวไทยได้ไปเจรจาติดต่อ และวางแผนจะเปิดตัว FORT สี่ร้อย หรือ FORT สามห้าศูนย์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าการเจรจาในครั้งนั้นยังไม่สิ้นสุด ได้มีการปรับแผนเลื่อนการเปิดตัวออกไป จนมาถึงวันนี้ก็มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า FORT สี่ร้อย รุ่นใหม่ มีโอกาสสูงมากที่จะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จะออกมาท้าชนกับ Zontes หรือค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น อย่าง Honda และ Yamaha มันโดดเด่นด้วยรูปโฉมดีไซน์ที่มีความสวยงามทันสมัย เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบสองจุดหนึ่งสาม แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที พร้อมกล้องวิดีโอด้านหน้า ชิลบังลมปรับด้วยไฟฟ้า มันคือโมเดลใหม่ล่าสุดของ QJMOTOR และเป็นรุ่นท็อปสุดในกลุ่มของ Big Scooter เปรียบเทียบกับ FORT สามห้าศูนย์ หรือ FORT สี่ร้อย รุ่นเดิม ซึ่งใช้เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี แต่บางประเทศจะเรียกว่า FORT สี่ร้อย บางประเทศ FORT สามห้าศูนย์ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นรุ่นนี้นำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แล้วใช้ชื่อรุ่นว่า FORT สี่ร้อย ก็คงจะถูกกล่าวหาตำหนิติเตียน หรือถูกต่อว่าอย่างสาดเสียเทเสีย ว่าใช้เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ แต่บอกชื่อรุ่นเป็น สี่ร้อย ซีซี คนไทยส่วนใหญ่ยอมรับไม่ค่อยได้กับเรื่องของตัวเลข ซึ่งความจริงแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย จี ที ที่มีขายในเมืองไทยปัจจุบันนี้ใช้เครื่องยนต์ของลอนซิน หรือหลงซิน ก็มีความจุ สามร้อยห้าสิบ ซีซี เท่ากัน แต่ว่าแฟนคลับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ส่วนใหญ่จะไม่ทราบกันว่าเครื่องยนต์ของ ซี สี่ร้อย จี ที นั้นมีปริมาตรเพียง สามร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้น และคนส่วนใหญ่ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วไป ก็ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย จี ที เท่าใดนัก หลายคนก็เลยไม่ทราบว่ามันมีเพียง สามร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ซึ่งจะกลับกันหรือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าหากว่า QJMOTOR แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนจีน เปิดตัว Ford สี่ร้อย แล้วใช้เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ก็คงจะถูกกล่าวหาต่อว่ากันอย่างมากมายแน่นอนครับ สำหรับเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุด สามสิบสี่จุดสองสี่ แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที จะน้อยกว่า Ford สี่ร้อย รุ่นใหม่ถึง แปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามสิบห้าจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที น้อยกว่า Ford สี่ร้อย รุ่นใหม่ถึง หก นิวตันเมตร ออปชั่นต่างๆบนตัวรถก็มีการจัดเต็ม หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อกับมือถือ มีระบบนำทาง จี พี เอส มีกล้องวิดีโอด้านหน้า ชิวไฟฟ้า กุญแจ smart key แบบใช้การ์ด เอ็น เอฟ ซี ไม่มีรูกุญแจอีกต่อไป ก็จะเห็นได้ว่ารูปโฉมดีไซน์ของ Ford สามห้าศูนย์ หรือ Ford สี่ร้อย รุ่นก่อน กับ Ford สี่ร้อย เอ็น รุ่นใหม่ มีลักษณะดีไซน์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็ต้องมาดูกันครับว่า QJMOTOR กับการเดินหน้าบุกตลาดหรือเปิดตลาดครั้งแรกในเมืองไทย จะนำรุ่น Ford สี่ร้อย ใหม่ หรือ Ford สี่ร้อย รุ่นเก่า เข้ามาเปิดตัวและทำราคาที่สามารถแข่งขันกับค่ายอื่นได้ ยังไม่คาดหวังเรื่องของ shock price หรือราคาแบบกระชากใจ เช่นเดียวกับ Zontes ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่แน่นอนครับว่า ราคาของ Ford สี่ร้อย ที่จะมีการเปิดตัวนั้น ต้องใกล้เคียงกับคู่แข่งขันทุกๆค่าย อาจจะใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่น หรือรถ Zontes จากเมืองจีนเช่นกัน พูดถึงแบรนด์ QJMOTOR แล้ว หลายคนนะครับยังไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก ดีกรีของ QJMOTOR บอกเลยครับว่า มันคือค่ายมอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งของประเทศจีน ที่มียอดขายในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมา เป็นอันดับที่หนึ่ง มีมอเตอร์ไซค์ส่งไปขายทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่น มีดีลเลอร์ในประเทศจีน สองพันห้าร้อย แห่ง และส่งออกไปยังทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ และเมืองไทยของเราจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ เดือนไหน จะเป็นช่วงต้นปี กลางปี หรือต้องรอนานถึงปลายปี เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ